สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
สวัสดีครับกลับพบกับผมในช่วง Home Idea by h e f e l e เคล็ดลับดีๆ มีไว้ให้คุณครับสำหรับวันนี้ครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาว่า เอ๊ะทำยังไงดีเวลาทำอาหารเสร็จมักจะมีกลิ่นอาหารติดอยู่ตามบ้านเต็มไปหมด วันนี้เรามีวิธีแก้ไขมาให้ครับ ไปชมกันเลยครับ
เพราะห้องครัวที่ทำอาหารเป็นประจำนั้นมักจะมีกลิ่นอยู่แล้ว แต่เราสามารถลดกลิ่นของครัวได้นะครับ โดยใช้ผงกาแฟวางไว้ในห้องครัว จากนั้นปิดประตูห้องครัวไว้ราว 5 นาที แล้วจึงเปิดประตูตามปกติ กลิ่นจะจางลงครับ แต่ถ้าจะให้ดีนั้นควรเริ่มต้นจากการออกแบบห้องครัว ให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก แต่ถ้าเป็นห้องครัวที่อยู่ตามคอนโดนั้น ก็ควรเลือกใช้เป็นเครื่องดูดกลิ่นควันจะดีกว่านะครับ
เพราะเครื่องดูดควันถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานภายในห้องครัว และด้วยแรงดูดถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงทำให้ปัญหาเรื่องกลิ่นและควันก็หมดไป รวมไปถึงคราบไขมันที่ติดอยู่ตามผนังก็จะหายไปด้วยครับ และด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยดูเรียบง่ายสะดุดตาทำให้เหมาะกับห้องครัวของคุณครับ แถมยังมาพร้อมกับหลอดไฟฮาโลเจนที่ให้ความสว่างที่พอเหมาะทำให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีครับ อุปกรณ์นั้นทำจากสแตนเลสสตีลและกระจกครับทำให้ง่ายต่อการทำความสะอาด และหมดกังวลเรื่องการสึกกร่อน หรือการเกิดสนิมไปได้เลย นอกจากนั้นยังวางใจเรื่องระบบระบายอากาศที่มีคุณภาพ ปลอดภัยต่อการใช้งานอีกด้วยครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็อีเมลมาถามกันได้นะครับ ผมจะหาเคล็ดลับดีๆในการดูแลบ้านมาฝากกันครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็ยังมีอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดยเฮฟเฟเล่
ช่วงทอล์กในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษ ครั้งที่แล้วนี่นะคะ บอกเรื่องเกี่ยวกับการปรับฮวงจุ้ยให้บ้านของเรา ครั้งนี้นี่นะคะ จะมาบอกการตกแต่งฮวงจุ้ยของตัวเองบ้างค่ะ ว่าซื้อเสื้อผ้ายังไงตกแต่งหน้าตายังไงนะคะ ให้เข้ากับเราแล้วก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
และวันนี้เธอก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณหมอเกตค่ะธัญใหม่ธำรงพุทธิกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอเกณฑ์มาอีกแล้ว ครั้งที่แล้วพูดเรื่องฮวงจุ้ยบ้าน
มาอีกแล้ว
บ้าน
ค่ะ บ้านก็ตกแต่งให้ดูแบบว่ามีความดีความเฮงเข้ามาใน
อ่า
อืม
ชีวิต ตัวเราเนี่ยก็ต้องใส่เสื้อผ้าอาภรณ์เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับพวกนี้ถือเป็น
ใช่
decoration ตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราเนี่ยก็จะวางฮวงจุ้ยได้ด้วยเหมือนกัน หลักพื้นฐานคร่าวๆ เราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นคนดินน้ำไฟไม้ทองนะคะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เออ
ก็ไปเปิดปฏิทิน100 ปีแล้วดูว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุอะไรนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีกระต่ายธาตุทองเอาอย่างนี้ดีกว่าว่า ถ้าเราอยากจะเสริมเฮงในเรื่องความรักต้องทำยังไง เพราะว่า
อืม
overall ใช้ได้หมดเลยนะคะ
อืม
เออค่ะค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ สมมุติว่าปีนี้เป็นปีกระต่ายธาตุทองธาตุทองนึกถึงทองนึกถึงอะไรคะ
สีทอง
นึกถึงทองค
นี่อันนี้เงินตรานะ
อ๋อเงินตรา
อันนี้ใช่ค่ะจริงๆทองก็คือความแวววาวความเจิดจรัสความใช่ค่ะแล้วตรงนี้เนี่ยหมายถึงโชคด้านการแข่งขันแล้วก็หมายถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นกระต่ายธาตุทองเนี่ยก็คือคุณจะต้องดิ้นรนหน่อยแล้วก็คุณจะได้อะไรดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าอยากแบบดิ้นรนเราไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจหรือมีโชคเข้ามาบ้างนะคะให้ใช้สีธาตุดินนะคะสีธาตุดินมีอะไรบ้างเอ่ยสีน้ำตาลเหลืองครีมนะคะเพราะฉะนั้น
ความรุ่งโรจน์ความเจริญรุ่งเรือง อือหือ เทาๆดำๆอ๋อ
ตาเหลืองครีม
น้ำตาลเหลืองครีมเนี่ยก็คือพวกนี้ถ้าสีน้ำตาลทองอย่างเงี้ยก็จะแนะนำว่าในเรื่องของการลงอายแชโดว์เนี่ยบริเวณหนังตาเนี่ยจะเป็นจุดโชคที่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์บ้านที่อยู่อาศัยถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีโชคด้านการเงินที่ดีอาจจะเลือกใช้กระเป๋าตังค์ที่เป็นสีน้ำตาลถ้าใครใช้สีดำสีน้ำเงินสีเทาเนี่ยสีพวกนี้คือสีธาตุน้ำจะทำให้เราใช้เงินเก่งแต่ถ้าสีน้ำตาลเนี่ยเป็นธาตุดินความหนักแน่นความมั่นคงก็จะช่วยให้เรามีเงินเก็บแล้วหาแบงค์ร้อยนะคะที่เป็นสีของธาตุไฟแล้วเป็นมิตรกับธาตุดินกระเป๋าสีน้ำตาลเนี่ยมาใส่เอาไว้เป็นเงินขวัญถุงของเราตรงนี้ก็จะทำให้เหมือนมีเงินที่รุ่งโรจน์เก็บอยู่ตลอดเวลา
อืม
เออถ้าอย่างนั้นทำเป็นแบบสมุดธนาคารอย่างเงี้ยน่ะแล้วเอาแบงค์ร้อยไปใส่ได้ไหม
ค่ะ ทำได้เหมือนกันนะคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคุณโอเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุดบุ๊กแบงค์
เออ ถามเอง อ๋อเหรอคะ อืม
น้องโอก็ต้องเอาไปไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นทิศแห่งความมั่งคั่งใครๆก็ใช้ได้อาจจะเอาตู้เซฟไปตั้งบริเวณนี้คราวนี้มาในเรื่องของความรักแต่งตัวเพื่อความรักนะคะเพราะฉะนั้นโทนสีที่จะนำพามาซึ่งความร้อนแรงความเสน่หาคือโทนสีธาตุไฟ
อืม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 
ค่ะ
ส้มม่วงแดงชมพูนะคะจะเป็นเฉดไหนก็ได้สำหรับสาวโสดนะคะเขาบอกว่าให้ใส่ชุดชั้นในโทนสีธาตุไฟคือแดงส้มม่วงชมพูเนี่ยค่ะมันก็จะช่วยดึงดูดพลังที่ดีๆด้านความรัก
อืม แล้วเสื้อซีทรูป่ะ
แรงอยู่นะคะ
เรียกเรียกแขกอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้มาแน่นอนไงเพราะอะไรเพราะว่าสีส่งอิทธิพลต่อเรื่องของความรู้สึกเวลาเราใส่สีพวกนี้เราจะแบบรู้สึกจะจริตจะก้านเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งออกมาพอเราเซ็กซี่ผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงเซ็กซี่มากกว่าผู้หญิง
รู้สึกเซ็กซี่ อ่าอ่าอ่าจริง จริง
normal อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาวันนี้ดูฟีโรโมนเราน่าดึงดูดเพศผู้มากพอสมควรนะคะ
อืม อื ม
ก็ตรงนี้มันก็เป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วย
เออจริงจริง
นะคะก็ลองดูสำหรับเรื่องการงานใช่ไหมเคยจั่วกันไว้ว่าถ้าเรื่องการงานเนี่ยในเรื่องของการแต่งตัวการ dress up คุณจะต้องให้ความสำคัญที่เรื่องของทรงผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็ดูแลให้เรียบร้อยแบบว่าอย่าให้หัวเหม็นอย่าให้หัวเหม็นเมื่อไหร่งานจะยุ่งเทคนิคเลยเอาอย่างนี้แล้วกันในเรื่องของฮวงจุ้ยตัวคนง่ายๆที่สุดคือความสะอาดนะคะอาบน้ำเช้าเย็นบ้างหรือเช้าไม่ได้อาบก็ฉีดสเปรย์เอาสักหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมอืม ให้ตัวหอมหอม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือบริเวณหนังหน้าของเรานะคะเพราะเป็นที่แรกที่กระแสชี่แห่งโชคจะ
อืม
landing เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าเรามีอะไรขรุขระปุ๊บ
อืม มีสิวมีอะไรไม่ควร
ช่วงนั้นก็ชีวิตก็จะดูวุ่นๆนะคะลองสังเกตดูในเรื่องของโหงวเฮ้งเพราะฉะนั้นผิวหน้าผิวกายนะคะแล้วก็โทนสีการแต่งกายเนี่ยให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้า
อืม ค่ะ
ทาแป้งทาอะไรหรือว่าลงให้มันดูเรียบเนียนเพราะว่ากระแสชี่แห่งโชคนะคะลมหายใจมังกรจะได้สันดาปกับตัวเราแล้วมีออร่ามีแสงคนบางคนไม่แต่งหน้าก็ดูดีดูแบบเฮ้ยทำไมคนนี้น่าสนใจ
อืม ใช่ใช่
อื
นั่นแหละค่ะก็คือโหงวเฮ้งดี
เออวันนี้เราก็ได้ข้อคิดดีๆมากเลยเนาะ
ใช่
ค่ะ
เนาะก็ลองไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองแต่อย่างที่บอกนะคะว่าง่ายๆเลยก็แค่ดูแลความสะอาดให้
อืม
ค่ะ
เรียบร้อยอย่ากระเซาะกระเซิงเนาะเอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอเกตมากๆขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่ะเบื้องต้นเร็วๆ ใช่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหวันนี้เนี่ยมีแต่เรื่องราวสาระดีๆเต็มไปหมดเลยนะคะโอ้หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงชอบแล้วก็กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะทุกวันพุธ
ใช่
9:30 นทางททบ 5 ค่ะ
และขอขอบคุณบ้านเศรษฐศิริศรีนครินทร์พระราม 9 บ้านที่สะท้อนความต่างในตัวคุณ แล้วคุณผู้ชมที่อยากที่จะติดตามรายการของเรานะคะก็ไปดูได้ใน
ค่ะ
Facebook ตามที่อยู่ข้างล่างนี้
อืม
ง่ายๆเลยนะคะ พิมพ์คำว่า Home Sweet Home เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่าลืมก็จะเจอพวกเราแล้ว
ใช่แล้วค่ะเทปหน้าค่ะเป็นเดือนที่ต้อนรับวันแม่
วันแม่
วันแม่เป็นคุณแม่แล้วนะคะโอ้ยังเป็นลูกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคุณแม่นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ สวัสดีค่ะ